ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะค่ะวันนี้ก็คุณหมอมา ดูอาการนะคะค่ะมาดูอาการพี่ใบทองนะคะ ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะ มาดูอาการตอนเย็นนะคะวันที่ 22 นะคะ
ได้บอกเขานี่ไงเขาขายกล้วย
<laughs>
ขายดีไหมไม่รู้ วันนี้ได้กี่เยอะไหม
ยังไม่ได้ไลฟ์เลยค่ะ <laughs> กำลังเตรียมตัวค่ะฝนก็จะมาอีกแล้วค่ะ
โอ้ได้
<laughs> วันไหน
ตกเยอะมาก
ค่ะวันไหนไลฟ์สดฝนทุกครั้งเลยค่ะ
มาตกตรง
ฝนมาแล้วค่ะเนี่ย
มาตกตรงชากเงี้ยวเราเตรียม ยาฉีด
อ๋อยา เอา
พี่ถ่ายวิดีโอไป
เข้าข้างในก่อนก็ได้ค่ะคุณหมอ
เพนเต็ปกับปู อย่างละ50ก็ยังได้
เห็นหมอนะคะเห็นหมอนะคะจะไปอย่างเดียวเลยนะคะพี่ใบทอง
กลัวดี ช้างมันกลัว
ฝนก็มาแล้วนะคะค่ะฝนตกนะคะ ย่อขาได้แล้วนะคะ ไอ้ที่เนี่ยไอ อ๋อคุณหมอบอกให้เดินให้ดูนะคะค่ะว่า เท้าเหยียบพื้นได้เต็มที่หรือยังนะคะ ค่ะก็ลงน้ำหนักที่เท้าได้เยอะแล้วนะคะ
อ๋อ บอกไปดีกว่าหมอมา
<laughs> คุณหมอก็แซวพี่ใบทองเก่งนะคะแซวเก่งนะคะ ไปดีกว่านะคะหมอมานะคะค่ะไปดีกว่า <laughs> มีโชว์ action ด้วยนะคะ เจ้ากูบรรลุงลกร้อยอ่ะ
ก็เห็นไอชุดวันแรก ก็ดี วันที่สองฉีดอีกก็ดีขึ้น
ดีขึ้นแค่วันนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว
อ๋อวันนี้ครั้งสุดท้ายนะคะพี่ใบทองนะคะ ทำใจ รอเจ็บได้เลยนะคะ ไม่เจ็บนะคะแค่มดกัดนะคะนิดเดียวนะคะ นิดเดียวนะคะ
นั่งลาละทีนี้
ฮะ เรียก
เฮ้ยเดี๋ยวรอเนี่ยฮะ ไป
คุณหมอก็เตรียมยาทางนู้นนะคะพ่อควานก็เตรียม
เวียนไป
ผูกพี่ใบทองไว้กับต้นเสานะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เขาดิ้นนะคะเพราะว่าวันนี้คุณหมอจะฉีดยานะคะเป็นวัน
เวียนไป
ครั้งสุดท้ายนะคะค่ะวันสุดท้ายเนาะ ค่ะ อีก2เข็มนะคะรู้นะคะดูดิ้นดิ้นใหญ่เลยนะคะ
เวียน ไป ไป ฮะ
<laughs> กลัวนะคะกลัว <laughs>
มามามา ถอยถอย ถอย ถอยมา เอ๊ะเนาะ
อ่าเสร็จแล้ว
โอเคครับเอา
เสร็จแล้วค่ะคุณหมอ <laughs> นี่รู้นะคะรู้ อ่าฮะ
เดินไป
ฉีดข้างไหนข้างนู้นป่ะใกล้เสาเลย ตรงนู้นฉีดข้างนี้
ใช่ค่ะฉีดฝั่งนี้
อันนี้ฉีดข้างนี้ก็ได้
ฉีดคอแล้วครับ
คอครับ ไหวไหม
ได้ไหม
ตูดไหมเอาตูดก็ได้นะ
เอาตูดก็ได้ครับ
เออใช่
ตูด
เอา
อ้าว
หรือถ้าตูด
ยังไม่ฉีดเลยนะคะ
เอาตรงไหนดี
เพราะว่า
ตรงขานี่ก็ได้มั้งตรงนี้
อ่าตรง
ล่าง ตรงที่ล่าง
ขาล่างดีกว่า
เออตรงตูด
อ๋อ
ไม่เจ็บไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะโอ้ย
โอ้ย น้ำยาออกเป็น <laughs> สายเลยอะ
อ้าว
ออกเร็วเกิน
ไม่
เดี๋ยว
บวมตุยอยู่นั่นไง
โอ้
ก็ใช่ก็
ตอกเข็ม
อ้าวอี
ยา เดี๋ยวค่อยดูดซึม เอายาหนึ่งข้าง
เดี๋ยวค่อยให้ควานเขาทุบ
แต่เดี๋ยวค่อยคึงก็ได้ครับเดี๋ยวคึงน้ำอุ่นนะ
เจ้าเนี่ย อ้าว
ไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้น ไม่ดิ้นไม่ดิ้น
เข็มงอหมดแล้วนะ
ถ้าดิ้นก็ไม่เสร็จง่ายนะต้องจิ้มหลายครั้ง <laughs> อ่า
อ้าวอ้าวเฮ้
ช้างกลัวหมอ หมอก็กลัวช้าง
เสร็จแล้ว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 
ช้างก็กลัวหมอ
เย้
โอ้ย หนูจะเต้นทำไมอะลูก
อาจจะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเก๋ 10 นาที
หัวนี่
5 ซีซี
ไม่สายเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ตูด
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วเสร็จแล้วค่ะ
นี่สายไปสายมาพี่เดี๋ยวให้ควานเขาทุบ
วันนี้เก่งมากเลยนะคะ
ฉีดทีมึน
คือเข็ม
<laughs> เข็มงอเลยนะคะค่ะเข็มงอเลย <laughs> ดิ้นค่ะ
โอ้ เข็มงอหมดน่ะ ก็มันเต้นตลอดเลย
ต่ออีกอัน
ไม่มี
มีเป็นคนอมปอบจริงๆนะ
สองอัน สามอัน
<laughs>
ก็บอกไอ้เมื่อกี้นั้นไอ้ที่ไป
เนอะ
ตอนเขาที่จัน
อ้าวบอกพี่นะคะน้องสวัสดีนะคะ
เป็นไงลูกโอ้
เมื่อวาน
แผลขาไม่ค่อยมีแล้วมั้ง
ไม่มีเลยครับ
เออโอเคงั้นไม่ต้อง
<laughs> ค่ะ
หายปล่อยให้มันไอ้นี่เราโตกับเอง
เพราะว่า ผมก็ฉีดคนเดียวแบบนี้แหละ
โยกอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้โห
จิ้มตั้งหลายที
เข็มงอเลยวะ
เห็นไหมจิ้มตั้งหลายที
ค่ะ
เรียบ
ใช่
เห็นไหม
หลายทีแล้วก็กระเด็นเข้า
ค่ะ
ไม่เพราะว่าเวลาถอยออกมันเข็มมันจะ
หน้าด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ถอนออกไง
ครับ
ไอ้พี่เดี๋ยว
ต้องตามมันอีก
ตรงนั้นต้อง ทุบดีๆนะเดี๋ยว
ปากทุบไอ้ตรงนี้เพิ่ม
ตรงฉีดยา
หรือนวด
นี่นี่นี่
5ชุบน้ำร้อนก็ได้ครับประคบก็ได้
เจ้านวด เดี๋ยวอายังกัดก้อนเนี่ยนะ
ตรงไหนครับ
แต่มันไม่เป็นหรอกแต่
เดี๋ยวจะเป็นสีนวด
ตรงนี้นะ
นวดดีกว่า
นวดนวดแรงๆใช่
ตรงบวมๆอ่ะ
เพราะยามันเยอะ
ข้างล่างด้วยไงข้างล่างเออ
ยา
อะไรนึง
โอเคนะครับเดี๋ยวกลับละ
เออแมนค่ะ อ๋อค่ะฝนตก
ครับผม
เสร็จแล้ว
บ๊ายบายใบทอง
ไปทอง
ค่ะขอบคุณนะคะ
ให้แม็ก ไอ้แม็กเอาสับปะรดมาส่งหน่อย
ทำไมไม่สั่งพี่พรอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่สั่งพี่พร
โอ้ยอยากสั่งไอ้แม็กนะ ให้มีงานหน่อย
นี่เบอร์โทรก็มีนะไป
ครับผมครับ
น่าจะไปเกออีบูดเด้ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะคุณหมอก็มาฉีดยานะคะ2เข็มนะคะค่ะก็ หายดีแล้วนะคะคุณหมอบอกนะคะ ไม่ต้องทำแผลแล้วนะคะค่ะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณหมอนะคะจากสมาคมสหพันธ์ช้างไทยนะคะที่มารักษา อาการ เจ็บ ขานะคะของพี่ใบทองนะคะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะอีกอย่างก็รักษาฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
เลือกเอาตัวได้สุกๆแห้งๆ
ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ คุณหมอก็เดินทางกลับแล้วนะคะ ค่ะงวดนี้ก็ฉีดยาง่ายหน่อยนะคะไม่เหมือนตอนที่พ่อควานฉีดเองนะคะเพราะว่าไม่มีคนช่วยนะคะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
มา
ดูเหมือนจะเสียวนะคะโอ๊ย ฟ้า
เดิน
ค่ะเหมือน จะกลัวๆตื่นๆกลัวๆตลอดเวลาเลยนะคะนึกว่าแต่ยังไม่เสร็จนะคะนึกว่าแต่จะ ทำอะไรเขาอีกนะคะ ค่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ